ทีนี้การจะอ่านว่า เอ็น เอส ที reactive หรือว่า non reactive เราจะดูอะไร ดู fetal heart sound หรือดู contact
Fetal
เออ เราก็จะดู fetal heart sound เนาะ ทีเนี้ยอันดับแรกเลยก็คือต้องดูก่อนว่า baseline ของคนไข้อะอยู่ประมาณกี่ beat per min เนาะ ดูง่ายๆก็คือตอนที่ไม่มีลูกดิ้นเนี่ยอันนี้คือลูกดิ้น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 เนี่ย ตอนจังหวะที่ไม่มีลูกดิ้นอะ fetal heart sound อยู่ประมาณ baseline เท่าไหร่
ตอนไม่มี
เออ ตอนไม่มีอะ
ร้อยไม่มีร้อยยี่เอ้ยร้อยสามสิบ
เออ baseline ของเคสเนี้ยประมาณ ร้อยสามสิบ beat per min เนาะ ปกติไหมถ้า baseline อยู่ ร้อยสามสิบ
ปกติ
ปกติเนาะ เคสนี้ baseline ปกติอยู่ ร้อยสามสิบ อ่ะทีนี้พอเวลาเราจะดูว่ามัน reactive หรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือเด็กมันมีการขยับดีไหมมันมีมันมีการเคลื่อนไหวดีไหม ถ้ามันเคลื่อนไหวดีแสดงว่าหัวใจมันต้องเต้นอืมเหมือนคนเราอะเวลาออกกำลังกายอะ heart rate มันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมเออซึ่งถ้าเด็กมันขยับหรือว่าเด็กมันมีการเคลื่อนไหวที่ดีเนาะ heart rate มันจะขึ้น ซึ่งดูง่ายๆ ถ้าดูคร่าวๆเลยก็คือถ้ามันมีภูเขาเพิ่มขึ้นมาจาก baseline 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 แบบเนี้ยเออแสดงว่าเด็กมันมีการขยับเนาะอย่างที่เราบอกการเพิ่มขึ้นต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สิบห้า beat per min เนาะแล้วก็การเพิ่มขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยต้องอยู่นานกว่า เออสิบห้า วินาทีเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูแนวขึ้นก่อน อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ baseline เราเท่าไหร่เนาะ
ร้อยสามสิบ
เออร้อยสามสิบอ่ะ มันมีตรงไหนแม้ที่กระโดดขึ้นมาจากร้อยสามสิบแล้วเกินสิบห้าครั้งต่อนาที เออ อย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ จากร้อยสามสิบกระโดดขึ้นมาเป็นเท่าไหร่
ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบ
อ่าร้อยห้าสิบกว่าเนาะ ตีซะร้อยห้าสิบห้าแสดงว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่จากร้อยสามสิบ
ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบยี่สิบ
เออประมาณยี่ห้าได้ไหมเออประมาณยี่ห้าแสดงว่าได้ไหมขาขึ้น
ได้
เออแสดงว่าขาขึ้นเนี่ยได้แล้วถูกไหมอ่ะขาขึ้นได้แล้ว พอมา สิบห้า ตัวที่ สอง คือให้ดูแนวนอนอ่าทางขึ้นได้แล้ว ดูแนวนอนทีนี้ พอเราแนวนอนเราก็ดูว่าจากทางขึ้นภูเขามาถึงทางลงภูเขาเนาะมันได้อ่าความนานแค่ไหนอ่าได้แค่ไหน ถ้าเราบอกว่า หนึ่ง ช่องเท่ากับ หนึ่ง นาที
สิบ
เออ มันได้ประมาณ สามสิบ วินาทีถูกไหมมันได้ไหมสิบห้าที่สอง
ได้
ได้เนาะแสดงว่าแนวนอนเราก็ได้นะคะสิบห้าที่สองแสดงว่าเนี่ยใช้ได้แล้วหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งลูกเนาะแล้วเราบอกแล้วว่าในรอบ ยี่สิบ นาทีเราต้องมีแบบเนี้ยกี่ครั้ง
สอง
เออสองครั้งอ่ะมีลูกไหนได้อีก นี่ก็ได้ถูกปะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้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 หมดเลยอืมเพราะฉะนั้นเคสนี้อ่านว่า reactive ได้ยัง
ได้
เออ อ่านว่า reactive ได้แล้วเนาะอืมทีเนี้ยมันจะต้องไม่มีอย่างที่เราบอกต้องไม่มี deceleration คือไม่มีหลุมดำอะจำได้ไหมอย่างอันเนี้ยมีหลุมดำไหมมีตรงไหนที่ต่ำกว่า baseline ต่ำกว่า ร้อยสามสิบ ที่เป็นหลุมเลยไหม
ไม่
ไม่มี
เป็นหลุม
ไม่มีเป็นหลุมเลยเนาะ มีแต่ภูเขาเนาะ เออถ่ายจากเวลาเนี่ยมีแต่ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น ไม่มีทางไหนที่เป็นหัวปักลงเลยอืมเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยไม่มี deceleration อืมแสดงว่าเด็กโอเค
ไม่นับใช่ไหมคะ
แบบไหนคะ
ขีดลง
เอาไม่นับไม่นับแบบนี้ไม่นับจ้ะอย่างนี้นับ แต่ถ้ามันเป็นหลุมหลุมแบบนี้เลยอะหลุมแบบให้เราเห็นชัด drop drop ลงไปแบบให้เราเห็นชัดเลย ถ้า baseline มันอยู่ร้อยสามสิบอย่างเงี้ย อืมแล้วมัน drop ลงไปเหลือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ drop ลงไปแบบนี้ให้เราเห็นชัดเป็นหลุมเห็นชัดแบบนี้ drop จาก baseline แสดงว่ามันเกิด deceleration เนาะถ้ามันกระโดดขึ้นแบบนี้เราจะเรียกว่า acceleration act แบบเหมือน active อ่ะอืมมันเพิ่มขึ้น dec แปลว่าลดลงอืมลดลงมันจะเป็นหลุมดำเนาะแสดงว่าแบบนี้โอเค อ่านได้เลย N S T reactive นะคะ baseline ของเคสนี้อยู่ประมาณ ร้อยสามสิบ beat per min เนี่ยเนาะทีนี้อันล่างมันจะเป็น uterine contraction เนาะถ้าอย่างเคสนี้ดูด้วยสายตาเบื้องต้นอ่ะก็คือคนไข้มี contract เนาะแต่กราฟมันอาจจะไม่ค่อยสวยนิดหนึ่งนะคะ ก็คือมีลูกนี้หนึ่งลูกเนี้ยลูกสองอันนี้ไม่ค่อยชัด แต่ว่าดูดูได้ว่ามันเป็นลูกสามอันนี้คือเป็นลูกที่สี่ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าลูกไหนนับได้นับไม่ได้จำได้ไหมหนึ่งหนึ่งบวกสองบวกสามบวกอยู่ที่ความดันที่เท่าไหร่มั่ง
หนึ่งบวกยี่สิบห้าถึงสี่สิบ
อืมยี่สิบห้าถึงสี่สิบเนาะอืมถ้าเป็นสองบวก
สี่สิบถึงเจ็ดสิบ
เออถึงเจ็ดสิบอืมสามบวกจะเป็นเจ็ดสิบถึงเก้าสิบหรือ over เก้าสิบก็คือเป็นเป็นสามบวกเนาะทีนี้เราก็มาดูตรงจุดจุดยอดมันนี่แหละ แต่ละลูกถ้าลูกไหนมันเกินยี่สิบห้าก็แสดงว่าอันนั้นแหละเป็น contract อืมตรงนั้นเป็น contract เนี่ยอย่างเนี้ยหนึ่งร้อยเลย อืมหนึ่งร้อยนี้หนึ่งร้อยเนาะอันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบสามสิบ
สามสิบเออประมาณสามสามสิบสี่สิบเนี่ยเนาะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ อันนี้ก็ก็ได้เนี่ยถ้าลูกไหนได้เนาะยกเว้นถ้าบางเคสที่มันไม่เสถียรเช่น แบบเนี้ยหัวแหลมๆแบบเนี้ยจะเป็นแค่เด็กดิ้นอืมจะเป็นแค่เด็กดิ้นดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยจะเป็นแค่เด็กดิ้นถ้ามันขึ้นไวลงไวนิดเดียวอย่างเงี้ยเป็นเด็กดิ้นไม่ใช่ contract ถ้าวันนี้มันจะเป็นลูกๆ เป็นภูเขาที่มีมีแบบมีระยะห่างหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ วิธีการอ่านก็เหมือนเดิมเหมือนตอนที่สอนที่คณะก็คือถ้าเป็น interval interval คืออะไรนะ
ความ
แต่ละลูก
เริ่มจากเริ่มไปลูกใหม่
อืม เออ ก็คือคือระยะห่างถูกไหมก็คือจากลูกที่หนึ่งไปไปลูกที่สองถ้าแบบนี้มันไม่ค่อยชัดเราก็มาเริ่มที่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยแบบเนี้ยเนาะกะกะเอาเพราะว่าลูกลูกมันจะไม่สวยเหมือนลูกนี้ เราก็เริ่มนับจากตรงเนี้ยทางขึ้นภูเขาทางเนี้ยไปหาตรงนี้อ่านได้เท่าไหร่ได้กี่นาที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดนาทีครึ่ง
อืม อันนี้ก็สามสิบใช่ป่ะอันนี้สามสิบใช่ป่ะ
สามสิบ
อันนี้ก็หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีหกนาที แล้วก็เจ็ดนาที แล้วก็บวกอีกสามสิบวิเนาะนี่ก็เป็น interval ก็จะได้เจ็ดนาทีสามสิบวิอืมเนาะดูสิมันใกล้ๆเคียงกันไหมถ้าจากลูกนี้ไปหาลูกนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกนาทีครึ่ง
หกนาทีครึ่ง
อ่าหกนาทีคือมันก็ใกล้เคียงกันเนาะได้ใกล้เคียงกันเลยลูกนี้ไปหาลูกนี้ล่ะ
เจ็ดนาทีพอดีเอ้ย
เจ็ดเจ็ด
เออเห็นไหมมันค่อนข้างสม่ำเสมอ
หกนาที
แสดงว่าถ้าเรานับได้ค่อนข้างสม่ำเสมอเนี่ยใช่แล้วแสดงว่าเรานับถูกถ้าระยะห่างระหว่างลูกมันเท่าๆกันเนี่ยเออ interval เราก็
ยังมองรูปไม่ค่อยออกเลย
สรุปก็ได้ เออมันมันมองลูกค่อนข้างยาก อันนี้กราฟมันไม่ค่อยสวย อืมอาจจะมีสัญญาณรบกวนเยอะเวลาติดแต่แต่ถ้ามันเกินยี่สิบห้าลูกนั้นอ่ะน่าจะเป็น contract ถ้าเราลืมอ่ะอืมทีนี้อ่ะเราจะดู duration อ่ะทีนี้ดู duration duration คืออะไร
ก้อนเดียว
เออ ก้อนเดียว พูดง่ายๆก็คือก้อนเดียวจากเริ่มเริ่มหดรัดตัวไปคลายตัวเนาะ
จากเริ่มไปคลาย คลายตัว
วิธีการนับอ่ะเขาจะไม่ได้นับจนถึงมันลงมาสุดแบบนี้นะ พอมันเริ่มหัวหัวลดลงปุ๊บเราจะตัดเวลา
ลง อ๋อ
เริ่มหัวลดลงปุ๊บเราจะตัดเวลา เริ่มหัวลดลงปุ๊บตัดเวลา ลดลงปุ๊บตัดเวลา เพราะฉะนั้นจุดเริ่มอ่ะจุดเดียวกัน อืมแต่จุดตัดคนละจุด ถ้า interval ก็คือนับจากลูกแรกไปหาลูกสอง แต่ถ้าเป็น duration ก็คือนับจากลูกแรกแล้วตอนที่หัวมันตกลง เช่นถ้าเราเริ่มนับลูกนี้ตอนนี้ใช่ป่ะ
หนึ่ง
อืม แล้วก็หัวมันตกลงตอนนี้แสดงว่าเราน่าจะได้ duration ประมาณเท่าไหร่
หนึ่งนาทีครึ่ง
เออ ได้ duration ค่อนข้างเยอะเนาะ แค่นี้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งก็คืออันนี้ครึ่ง แล้วก็ตรงนี้ลากมาก็อยู่ประมาณเนี้ย อืม ประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง ถ้าลูกนี้ล่ะ นี่จะยับนับยากหน่อยกราฟมันไม่สวย
อืมหนึ่งหนึ่งนาที
เออ ลูกนี้ก็ประมาณนับจากตรงนี้มาหาตรงนี้ใช่ไหม ถ้าขีดเป็นกระดาษก็คือจะประมาณหนึ่งนาที อืม ลูกนี้อ่ะ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีนิด
แล้วก็ปัก ปักหัวตรงนี้ลงมา อืม ประมาณเท่าไหร่
ๆครึ่ง
เออ ประมาณหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
เออ ประมาณหนึ่งนาที ลูกนี้อ่ะ
หนึ่งนาทีครึ่ง
เออ เออ คนเนี้ย duration ค่อนข้างค่อนข้างนาน อืม ประมาณหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งนะระวัง อ่า แต่ว่ามันไม่ได้ถี่มาก เพราะฉะนั้นก็ยังไม่tetanic หรอกเคสเนี้ย ไม่ใช่นึกว่าหมอเดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นสีบวกใช่ไหม
นึกว่าหมอ
อันนี้ก็จะเป็นสีบวก
อ่าอันนี้จะเป็นสามบวก มันมีสุดแค่สามบวกถ้าสี่
สามบวก มันมีสูตรแค่สาม
ถ้าสี่อ่ะ คือผิดปกตินะสี่คือ tetanic
สี่ คือมด มดลูกแตก
สี่เตตานิก
อืม
อาจารย์คะเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นสี
เอา
อันไหน
เอาก็
ความดันไง
เป็นสี่
เกินร้อยไง
พูดง่ายๆ ถ้าเป็น tetanic อ่ะมันแทบจะไม่มีช่วงพักให้เราเลย
ก็เห็นอันนี้มันเกิน
ถ้าสมมติเป็น tetanic อ่ะ เวลาขึ้นปุ๊บแบบเนี้ย มันจะลงไปแค่นิดเดียว แล้วก็ขึ้นใหม่
อ๋อ
บีบแต่ไม่ไม่คลาย
บีบแบบบีบอืม
เออ มันแทบจะไม่มีช่วงแบบผ่อนให้เราเลย มันจะเป็นกราฟแบบติดๆเป็นป
อ๋อื
นให้เราเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นดูให้ดีนะว่ามัน tetanic หรือเปล่า หรือเราลืมกด set auto zero แต่คนไข้อยากจะปวดให้เราเห็นแบบเห็นชัดอะจะนอนแบบปวดตลอดเวลา
เห็นแล้วตกใจ
หน้าเนอร์จะออกและถ้ามันเป็น tetanic จริงๆ แล้วเราจะเห็นรอยคอด อืม เห็นรอยคอดตรงหน้าท้องชัดมาก คนไข้จะปวดทุรนทุรายอ่ะ อืม จะไม่ได้นอน chill แบบคนไข้เจ็บท้องทั่วธรรมดา ถ้าคนไข้เจ็บท้องธรรมดาบางทีพอท้องท้องบีบถึงได้เจ็บ แล้วก็พอท้องเริ่มคลายปุ๊บหน้าเขาจะดีขึ้น แต่ถ้าเป็น tetanic หน้าจะเจ็บตลอดเวลา
อื
เทคนิคในการดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่ อีกประเด็นหนึ่งคือบางทีเราสับสนว่าคนไข้อ่ะเป็น bladder full หรือว่าเป็นเป็นแบบ bladder ring ที่เป็นของ tetanic contraction ก็คือลองให้คนไข้ลองฉี่ดูก่อน ถ้าคนไข้แบบไม่ได้ฉี่นานๆแล้ว ถ้าคนไข้ฉี่แล้วรอยคลอดมันหายไปก็แสดงว่าเป็น bladder full แต่ถ้าถ้าฉี่แล้วไม่หายก็แสดงว่าเฮ้ยคนไข้น่าจะเกิดแบบ bladder ring จาก tetanic contraction แล้วแหละ มันมันต้องอาศัยการดูหลาย ๆ อย่างเนาะอืมโอเค แล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือเอ่อตัวของ severity severity ก็คือดูตามนี้เลย สมมุติมันได้เท่าไหร่แล้วก็อ่านค่าตามนั้น เช่น อย่างเงี้ยมันได้ร้อยเราก็จะกะเป็นประมาณสามบวกอย่างเงี้ยอืมเนาะได้ร้อยเนี่ยถ้าอย่างนี้อย่างนี้ได้ประมาณหกอ่าได้ประมาณสี่สิบถ้าสี่สิบก็จะอยู่ประมาณสี่สิบกว่าก็อยู่ประมาณสองบวกอะไรเงี้ยของเคสนี้ก็ severity ประมาณสองบวกถึงสามบวกแบบตัวรุนแรงอยู่แต่ว่ายังยังห่างๆอยู่อะไรเงี้ยโอเค